นะครับ
ไอ้สัตว์ <laughs> จุดแถวห้องดังอะ กบเสียงน้องกูหมดแล้วเนี่ย เอาเลย ไอ้สัตว์นั่นแหละ ล่อแม่งเลยสัตว์เหี้ยคุย
เฮ้ยกูตีทันไม่ได้เลยว่ะ
สัตว์ไอ้เหี้ยล่อแม่งพี
มึงปิดพี วี พี
วี พี on ไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งดัวไอ้เหี้ย
พิมพ์ พี วี พี on ทับ พี วี พี on
โอเคโหไม่ต้องมายืนพิมพ์ด้วยเขาตีกันจะตายไปแล้วไอ้สัตว์ เออมีคนเสียชีวิตแล้ว วิ่งมาเลย เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งให้พ้นใครแหลกไว้ไอ้เหี้ยเน็ตก็กากไอ้เหี้ยวิ่งไปเออวิ่งไป ไอ้สัตว์ กว่าจะผ่านมาได้แค่นี้เอง เห็นอะไรนะ Dark Rider
ดาร์ธเวเดอร์
อ๋อ ฮะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวจุดไปจุดไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้สัตว์นั่นแหละไป จุดไปจุดไป
อ่าสวัสดีครับผมชื่อมอสนะครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมครับ
โคตรเลย
ไม่ใช่พูดเหมือนกู
โคตรเหมือนสคริปต์เลย
คำอวยพรของคุณสิครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลอกคำพูด
อ่าอ่าพูดพูดตามพี่นะตัวอย่างสวัสดีครับผมชื่อเดมขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขมากแล้วครับผมขอบคุณครับแล้วมันก็พูดอย่างนี้
ดีนะมันไม่พูดว่าพูดตามพี่
พูดตามพี่โอเคขอบคุณครับ
โอ้โห รู้เลยสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอวยพรนะฮะผม
วันนี้ผมตังครับไอสัตว์บอกตัง
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ผมต่างครับโอเค
เออ
อืมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่นี้แหละครับก็ นะก็ห่างเหินไปนานก็ นะ
ครับห่างเหินจ็นระเหยหายไปแล้วครับ
ก
ก็นะก็ก็
ก็แล้วก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับแหม ก็ไม่ว่างทำก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรเยอะแยะครับ แหมก็ใช้ชีวิตนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับก็
ปวดตับเอี้ย
แค่ แค่นี้แหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ
สามสอง หนึ่งเอาเลย
สวัสดีครับผมชื่อไอซ์กิษพลนะครับ ห่างหายกันไปนานแล้วก็ไม่รู้นะว่ามีใครกันจำได้ไหม
ทำเสียงหล่อ
ก็นะก็ โอ้โหยังไม่กวนเลยโถ
โอเค
อ่านะก็ ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วเดี๋ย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 ว
ตัด เอาอะไร
อะไรเนี่ย
เออ เออ
โอ้ดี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 เดี๋ยว
นั่นเลยครับกูอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรครับพี่เอองั้นพี่พูดแม่งตรงนี้เลยพี่ไม่เป็นไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนะก็ตอนนี้ก็ กันนั่นปีใหม่นะครับก็โอ้โห แหมก็จะปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็โอ้โห
จะตามมาอีกไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
โอเค
ก็นะก็ปีใหม่แล้วก็นะก็ก็ตอนนี้ก็อยากให้เตือนเรื่องอุบัติเหตุก็นะก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายนะก็ขอให้ทุกคนนั้นก็ขับรถกันอย่างระมัดระวัง <laughs> แล้วก็เอิม
ก็ ก็ก็
โหทุกคนมันมา
ก็ใช่ใช่ก็ใช่
ใช่ก็ขอให้ขับรถกันระมัดระวังเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับแล้วก็อืม เก่งมาก
<laughs> ก่อโคตรเยอะเลย
แล้วก็
ๆไม่ต้องก็เลยไม่ได้ไงโถ
City shining.